ปลานิลตัวใหญ่นะครับ ใหญ่สุดยอดนะครับโอ้โหนี่ครับ สีอะไรครับสีอะไรครับ สีเหลืองนี่ครับได้ปลาตัวใหญ่ปลาตะเพียนกับปลานิลตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่กระโดดแล้วโอ้โหอย่างเมามันนะครับรอชมนะครับนี่ครับโอ้โหคอยดูการจับปลานะครับ รอดูนะว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้นะครับนี่ครับโอ้โห จับอย่างเมามันนะครับ
ปลากระโดดชนหน้ายังจับไม่ได้
ดูครับ ดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับ
แหบอยู่วะ
เมื่อกี้ปลากระโดดนะครับปลากระโดดข้ามเลยนั่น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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ได้กบได้กบ ได้กบได้กบได้กบเลยครับ
ไหนลุงอยู่สีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ได้กบครับผม
กบใส่นี่ไม่ได้หรอกกระโดดเอามาใส่นี่
ฮัก รอดูนะว่าจะได้อะไรต่อนะครับ ได้กบหนึ่งตัวนะครับรอดูนะครับ รอบนี้ได้กบหนึ่งตัวครับผม รอบนี้ได้กบหนึ่งตัวนะครับเห็นไหมครับในช่วงสถานการณ์วิกฤตนะครับเราก็อยู่ในสวนตัวเองนะครับเราทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราก็จะ มีปลา มีกบมีอะไรต่างๆที่อยู่ในทุ่งนาเรานะครับเราสามารถที่ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพิงข้างนอกนะครับนี่ครับโอ้โหปลาโอ้ปลาตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นี่ครับโอ้ปลานิลตัวใหญ่นะครับใหญ่สุดยอดนะครับโอ้โหนี่ครับ สีอะไรครับสีอะไรครับสีเหลืองนี่ครับได้ปลาตัวใหญ่โอ้โหนี่ครับโชคดีครับโชคดีครับได้ปลาตัวใหญ่ไปแล้ว นี่ครับตัวใหญ่มากครับผมปลานิลตัวใหญ่
สุดยอดเลยใหญ่ที่สุดครับตัวนี้
นี่ครับสุดยอดมากเลยครับโอ้โห
วันนี้เจอแจ็คพอตครับวันนี้เจอแจ็คพอต
นี่ครับได้แจ็คพอตนะครับ รอดูการล่างนะครับรอดูนะว่าจะได้ไหมครับ รอดูรอบนี้นะครับรอดูรอบนี้นะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอ้กองเชียร์ตอนนี้ก็กำลังเดินไปแล้วครับผม รอชมนะครับ นี่ครับรอชมฝั่งนี้นะว่าจะได้ปลาไหมครับ
รอบสุดท้ายเป็นไงครับ
อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับรอชมนะครับ
ไปเลยเข้ามุมไปเลย
รอดูนะครับเราจะจับกันตรงมุมนะครับตรงมุมนี้นะครับ รอชมนะว่าจะได้ไม่ได้นะครับอ้าวตรงนี้นะครับผมลุยครับ รอดูนะครับ นี่ครับนี่ครับรอดูนะครับว่าจะมีปลาไหมครับ คนจับก็ประมาณ10 คนนะครับ รอชมนะว่าจะมีไหมครับ นี่เสียงดีใจได้แล้วครับผมรอดูนะว่าปลาอะไรนะครับผม
แบตจะหมดแล้วครับแบตหมด
รอลุ้นนะลุ้นนะปลาอะไรครับ
ครับพี่น้อง
รอชมรอชมนะครับ นี่ครับได้แล้วครับปลานิลตัวน้อยปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน โอ้นี่ครับปลาตัวใหญ่นี่ครับปลานิลก็มีครับโอ้โห สีแดงได้ของกินแล้วครับสีแดงได้แล้วนะครับ โอ้โหนี่ก็ได้ครับปลาตะเพียนนะครับผม
ปลาตัวใหญ่
ต้นได้
อย่าเอาไปใกล้น้ำเดี๋ยวมันโดน
ปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนนะครับโอ้โหนี่ครับ เอาแค่2ตัวเลือกเอานะครับสีละ2ตัวนะครับ
โอ้ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มาก
โอ้โหนี่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
เอาตัวนี้
ปลานิลตัวใหญ่เลยปลาตะเพียนนะครับ
เอาคืน เอาปลาตะเพียนหรือปลานิล
ปลานิล
น้ำ
นี่ครับ
เอาปลานิลมันเล็กได้
ไม่เป็นไร
นี่ครับก็แบ่งกันนะครับเราจะได้สีละ2ตัวนะครับเราก็ต้องแบ่งกัน
เอาปลาตะเพียนเนาะ
นะครับต้องแบ่งกันนะครับ นี่ครับกำลัง
เลือก
ไปดูฝั่งนี้นะครับไปดูฝั่งนี้นะครับ
ไม่ต้องไปส่งก่อน
มาดูฝั่งนี้นะครับมาดูอันนี้น่าจะรอบสุดท้ายนะครับ รอชมดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ มาดูนะครับผม อันนี้รอบท้ายสุดนะครับ รอชมครับว่าจะได้ปลาไหมครับ อ้าวลุยครับผม รอดูนะว่าเจอปลาไหมครับ
เอามาได้มาให้เอาอะไร
รอชมนะครับ นี่ครับปลาเยอะครับที่นี่ปลาเยอะครับ
จับไปถูกไหนจับไปไหน
เนี่ยกองเชียร์เราเยอะครับกองเชียร์เยอะครับนี่ครับได้ตัวใหญ่อีกแล้วครับผมปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนนะครับ โอ้โห นี่ครับผม ปลาเยอะสมบูรณ์บริบูรณ์ครับที่นี่ครับ รอดูคุณลุงจะได้ปลาอะไรครับ รอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่ครับ ปลานิลตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้น่าจะตัวโอ้เกือบโลนะครับ ตัวใหญ่ นี่ครับ
ไปตัวหนึ่ง
ก็นี่หนูจะปล่อยสองตัวนี่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับ สีแดงสีแดงนะครับ สีแดงได้ปลานิลตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากเลยครับโอ้ นี่ครับโอ้ได้แล้ว
เอาไป
เอาแค่สีละ2ตัวครับ เรามีแต่ปลาตัวใหญ่นะครับ นี่ครับไปแล้วนะครับสีแดงไปแล้วนะครับ เราโชคดีเราได้ปลาเลยครับผม
นะคะพี่ต้องขอร้องนะ
ค่อยๆค่อยๆปล่อยให้มันลอยนะ
ปลาตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่ โอ้โหนี่ครับดูฝั่งนี้ก็กำลังจะเตรียมนะครับนี่ครับ เราได้ปลามา2ตัวนะครับตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่เลย
ปลาตะเพียนกับปลานิลตัวใหญ่นะครับ
บักใหญ่เลย
เอาลงเอาลง
ไม่เอาไปล้าง